สวัสดีค่ะ พี่มินเองค่ะจากช่อง min story นะคะ วันนี้พี่มินจะมาทำ DIY นะคะ อุโมงค์ให้น้องๆในสนามเด็กเล่นนะ โอเคพี่มินอธิบายอุปกรณ์ให้ดูก่อนละกัน โอเคค่ะ อุปกรณ์มีแกนนะคะ จะเป็นแกนทิชชู่ จะเป็นแกนอะไรก็ได้นะคะ ที่น้องๆหาได้นะคะ จากสิ่งของใกล้ตัวเนาะนี่พี่มินเป็นเหมือนแกนสกอตเทปอันใหญ่นะคะ ผ้าค่ะจะเป็นเศษผ้าก็ได้นะที่น้องๆจะมาทำนะคะ กรรไกรค่ะกรรไกรหนึ่งอันนะ โอเค ครบแล้วพี่มินจะมาเริ่มทำกันเลยนะคะ อันนี้อุโมงค์ที่พี่มินใช้ 3 อันนะคะ ใช้แกน 3 อันแล้วก็เอาสกอตเทปแปะเนาะโอเคพี่มินจะตัดผ้านะคะความพอดีประมาณนี้เนาะพี่มินก็จะยัดผ้าลงไปด้านล่างเลย ยัดผ้าลงไปเลย แล้วก็กะให้เขาพอดีนะคะ แล้วเราพอได้ปลายนะเราก็พับตรงปลายเขาเข้านะคะ ประกบไว้ก่อนนะแล้วก็จัดทรงให้เขาเข้าไปได้นะคะ ประมาณนี้นะ แล้วก็จัดอีกด้านหนึ่งโอเคค่ะ พี่มินจะลองล้วงเข้าไปนะคะ เพื่อจัดทรงข้างในให้เขาดูดีนิดนึงนะ โอเค เดี๋ยวมาดูตอนเสร็จกันเลยค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้พี่มินจัดทรงเสร็จแล้วนะคะ ก็ประมาณนี้เนาะ มินก็จะใช้ผ้าอีกผืนหนึ่งนะคะ ที่วัดมานะ ก็คือเอามาทับเขานะคะ เพื่อว่าปิดนะคะ ไม่ให้เห็นร่องรอยผ้านะ โอเค ปิดกัน โอเคค่ะ เสร็จแล้วอุโมงค์หรรษาของน้องของแฮมของเรานะคะ ก็เอาไว้ในสนามเด็กเล่นนะ ข้างในเขาก็จะเป็นอุโมงค์นี้นะ เป็นผ้ารองนะคะ น่ารักมากๆเลย ส่วนข้างๆที่มีแปะเป็นสกอตเทปรัดอีกทีนะ เพื่อกันผ้าหลุดนะคะ โอเคค่ะ ใครชอบอุโมงค์ชิ้นนี้นะ ลองไปทำให้เด็กๆเราเล่นดูนะคะ โอเคค่ะ ใครชอบคลิปนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์พี่มินด้วยนะคะ และอย่าลืมกด Subscribe ช่อง min story นะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย โอ้อู